สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนพลนะพานานะมานะครับ มาเจอหมายหูโคตรดีนะครับ คือตอนแรกอ่ะเมื่อตั้งใจว่าจะไปนู่นอ่ะไปที่อื่น แล้วก็วิ่งไม่รู้คิดอะไรแบบวิ่งทางลัดดีกว่า ก็เลยลัดมา แล้วมาเจอนี่นะนะ หมายลอกใหม่ดู ซึ่ง มันก็หมายมหาชนคนพื้นที่หรือคนที่เคยเห็นก็มาต้องมาตกอยู่แล้วหมายวันนี้ใครเห็นก็ต้องมาตกอยู่แล้วใช่ปะ มันนี่เห็นปะนะหนูเขามาตกกันเต็มเลยหนู นี่ แต่ผมนพลนะนพลจะ คือตกเหมือนกันแต่จะเลือกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นช่องน้ำเนี่ยนี่เป็นช่องน้ำเห็นไหม มันเป็นช่องน้ำเป็นช่องที่น้ำที่ไหลจากนาลงมานะครับ จะเลือกตีช่องแบบเนี้ย ซึ่งง่ายๆเลยนะเขาจะมีกระสอบปัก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 นะพลก็จะเลือกตีหมายแบบนี้นะครับ ก็คิดว่ามีตัวมารออยู่แล้วเพราะรอลูกปลาที่ลงมาจากเนี่ยนะปลามันกำลังบ้าแบบน้ำใหม่อะไรพวกนี้อยู่มั้งก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะตีแบบนี้นะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็จะเอาครอบคลุมก่อนนะครับ ก็เป็นกบยางเรเดียน 3.0 ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะช่อนเล็กช่อนใหญ่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไปเลี้ยว2แฉกแดกยับขนาด 3.0 นะครับ ตัวนี้ น้ำหนัก 6 กรัมตัวนี้นะฮะรู้สึกว่าน้ำหนัก 6 กรัมนะครับ ก็ไม่ค่อย ได้ทำคลิปข้างทางนะครับ ช่วงนี้ก็ เจอหมายเด็ดก็ต้องจัดนะครับ ก็คันที่นำมาใช้ก็เป็นคันไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์โปรนะครับ สายที่ใช้ก็ Evolution นะครับ เห็นนะหลายคนชอบถามนะว่านพลใช้สายอะไรนี่ Evolution นะครับ PE 2นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปชมกันว่านพลจะทำผลงานได้กี่แต้มนะครับกับหมายนี้ไป อันนี้มา
ไม่โดนอีกแล้วนะ โอ้โหนี่ อันนี้ไม้นี่ตรงเป๊ะ
มาตะกร้องจริงมั้ย ใหญ่ด้วย โอ้หมายลอกใหม่ พอดีมาเจอนะครับนะ มาเจอหมายลอกใหม่ ก็โอ้โห โดนของใหญ่เลย โอ้ย ยากครับ เรียบร้อยนะครับนะ เป็นกบยางเรเดียน 3.0 ก็ นี่ครับก็ไซส์ประมาณสัก8ขีดแหละ8ขีดได้ตัวนี้เกือบโล นะครับดูคิดว่าไม่จะไม่บอกโลถามว่ายาวไหมก็ นะยาวนะผมนะยาวอยู่นะครับแล้วก็ใหญ่ด้วย ก็ไซส์สวยเลยนี่ เป็นหมายลอกใหม่นะครับก็ขับรถล้อข้างทางตีไปเรื่อยนะครับมาเจอนะครับเมื่อเช้าก็ตีฝั่งนู้นได้ตัวหนึ่งแล้วก็มาตีฝั่งนี้ เจอหมายลอกใหม่พอดีก็เลยแบบ แบบจังหวะนี้อ่ะยิ้มมาดิเจ้า จากที่แบบมาหาตกปลาข้างทางว่าหาคลิปไม่นานๆนะครับแล้วก็มาเจอหมายลอกใหม่ <laughs> ยิ้มความสุข <laughs> แล้วก็ได้ปลาด้วยนี่ไงล่ะ เป็นกบยางเรเดียนโอ้ย เป็นกบยางเรเดียน 3.0 นะครับใบหลิว2แฉกแดกยับบอกแล้วมันแดกยับจริงๆ นะครับ งัดโหเลยเมื่อกี้กับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรนะครับใช้ได้ทั้งช่อนชโดนะครับตัวนี้ฝากกันด้วยกับ กบยางเรเดียน 3.0 ใบหลิว2แฉกแดกยับนะครับฝากด้วย สุดยอด นี่สุดยอด ไม่กัดจะโหดอ่ะ มันไม่กล้ากัดอ่ะมันโดดใส่อย่างเดียว มึงต้องยืนอยู่ตรงนี้นะกูไปรับไปเลย มึงต้องยืนอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหน ประมาณ20 นาที กูบอกมึงแล้วใช่ป่ะมันมาแล้ว เฮ้ยใหญ่ด้วยมันมารอตรงนั้นน่ะ ไม่โดนทำไม มันกัดไม่โดนกัดไม่โดน ใหญ่ไหมโอ้
ไม่เท่าไหร่
โหใหญ่นะ เห็นเมื่อกี้แบบไอ้นี่เลยครับเกือบเท่าแขนเลย กดห้าด้วย โอ้โห เรียบร้อย เต็มขนาดนะกบยางเรเดียน 3.0 ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เรเดียน 3.0 มาดิตากล้องเดินมาดิ <laughs> เนี่ยเป็นเรเดียน 3.0 นะครับนั่นนะ สุดยอด ก็ เมื่อกี้อ่ะมันกัดระแวงอ่ะนะที่นี่มันเริ่มกัดระแวงเพราะคนตีเยอะก็มีกระโดดก่อนกระโดดเทสดูก่อนว่า เหมือนกับว่าอะไรหรือเปล่าเลยนะครับแล้วทีเนี้ยอีกรอบนึงถึงจะกินนะครับก็ เนี่ย action ของใบหลิว2แฉกแดกยับนะครับเป็นใบเดี่ยว 3.0 นะครับเรียกปลามากัดได้ขนาดพอดีนะครับหมายมหาชนอย่างเงี้ยก็ เลือกมาใช้ได้ฝากกันด้วยกับกบยางเรเดียน 3.0 ใบหลิว2แฉก แดกยับกับคัน ไซเกอร์ ไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรฝากด้วยครับ กัดไม่โดนนะฮะน้ำมันขุ่นไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ อย่าไปยอม ย้ำ มีตัวกัดเราต้องย้ำ ใช่ไหมผม เรียบร้อยโอ้โหใหญ่ครับนะฮะ ลงคอ เรเดียน 3.0 อย่าดิ้นนะเดี๋ยวมือแหก <laughs> gripper บอกแล้วอย่าถือ gripper ไว้เห็นไหมพอเอา gripper ไว้เป็นไงได้ปลา ไงล่ะ
ทีเดียวเลย
นี่ เรเดียน 3.0 ไม่ริ้ว2แฉกแดกยับใสสวยด้วยนะนี่ตัวนี้เป็นสี
สีเทา
เทา <laughs> สีเทา <laughs> มันพูดไม่ได้นะอยู่ในป่าต้องให้ตากล้องพูดเห็นปะ แค่สีเทานะครับหลังสีอะไร
น้ำเงิน ม่วง
อะไรอีก
เขียว
ส้มมึงผิดแล้ว <laughs> โอเคฝากด้วยครับกบยางเรเดียน 3.0 น้ำหนัก 6.5 กรัมนะครับเป็นรู2แฉกแดกยับกับคันไซโกบัตเตอร์สไนเปอร์โปรฝากด้วยครับ อยู่ไหม อยู่ครับ โดน เอ้า พอดีเลย หลุดข้างบน วัดแรงไปหน่อย นี่ครับปลาธรรมชาติก็อย่างเงี้ยคลองลอกใหม่แล้วก็มีโอกาสโดนทั้ง ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เป็น นี่ไซส์ประมาณนี้ก็ได้นะ ก็ ปลาเค็มอ่ะ ปกติเขาก็เอากันนะตรงนี้เอาไปเขาไปแบบตากอะไรเงี้ย ก็สามารถเอาไปทำได้นะ ก็ใช้เป็นกบยางเรเดียน 3.0 ดูครับวัดโหดเกินเมื่อกี้แยกล่างเลย body อยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้ก็ สามารถปรับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ปากกันฉีกดีอยู่นะครับ ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะ เรเดียน 3.0 พัน <laughs> ตัวเบ็ดเปิดไหม นี่แบบนี้เขาเรียกตัวเบ็ดเปิดไหม
ตัวเบ็ดหลุด
<laughs> ตัวเบ็ดเปิด 1,000,000% นี่ ดูนะดูนะ ดึงเบาๆหน่อยนะตอนจังหวะดึงผ่านจิ๊บอะดึงเบาๆหน่อยนะครับนั่นนะ นี่ยังปกติดีใช้ได้อยู่ ปรับ ใช้ได้เหมือนเดิมเรเดียน 3.0 ใบเลี้ยว2แฉกแดกยับนี่ปลาไซส์เนี่ย เอาเรื่อง
คือว่าเดี๋ยวมันต้องเซียนหมดน่ะวันนี้นี่เขาตรวจรับงานไง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เขาตรวจรับงานมันต้องไอ้นี่เฮ้ย กัดเลยนะ
ไม่กัดไม่กัดยังไม่กัด
โอ้ยวัดเร็วไปอ่ะ
มันกระชาก มันกัดแล้วมันกระชากลงไปเลย
ระแวงเลย
ใช่มันกัดแบบระแวง
มีไซส์เนี่ย ครึ่งโลได้ตัวเนี้ย
ได้ คือมันกัดแล้วมันกระชากเลยอ่ะมันไม่ได้กัดแบบให้เราส่งอ่ะ ขนาดรู้ตัวแล้วเนี่ยกดส่งไม่ทัน โดน ปลาเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนู้นโอมนะ นี่กบยางเรเดียนก็คือตีขึ้นไปข้างบนฝั่งแล้วเคาะลงมานะครับลดอาการระแวงของปลา ได้เรื่อง gripper มาอยู่ <laughs> gripper อยู่อีกตัวนี่ อย่านะ gripper ไม่มีด้วย อย่านะ โอ้ย นี่ เป็นกบยางเรเดียน 3.0 นี่ 3.0 นะครับก็ย่นเข้าไปตัวเบ็ดก็พลิกลงล่างนะครับ ติดปลานี่ปลาใสสวยเลย นะครับเดี๋ยวใช้ gripper แป๊บนึง ยิ้มก่อนนะยิ้มก่อนนะแป๊บนึง รอตรงนั้นเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอนั้นก่อน นี่ใสสวย นะครับกบยางเรเดียน 3.0 วิลิว2แฉกแดกยับ สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยว ลืมพูดเลย คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปร ตากล้องไม่เตือนเลยอ่ะของดีไม่พูดได้ไง สุดยอด